รายการนี้เป็นรายการเฉพาะไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชน รู้ตัวว่าเป็นเด็ก ปิด ปิดดิ ยังอีก
สวัสดีครับผู้ชมเอ็มไทยกับรายการ Party Shaker นะครับวันนี้ผมอยู่ในงานนี้ครับ FHM Girl Next Door 2015 นะครับ ตอนนี้เป็น EP 3 แล้วที่เขาจัดมาถึง 3 ครั้งนะตอนนี้เป็น grand finale แล้วสุดท้ายแล้ว เราจะได้รู้ว่าใครเนี่ยเป็นสาวข้างบ้านที่เซ็กซี่ที่สุด ตอนนี้อดใจไม่ไหวแล้ว เห็นว่ามีทั้งปีนี้และปีที่แล้วด้วย มากมายก่ายกองข้างในเป็นไงไปดีกว่าไป แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ เพียงดาวค่ะ
น้องเพียงดาวนะ
ใช่ค่ะ
น้องฟ้านะ โอ้โห วันนี้แบบฮอตใช่ป่ะ งาน FHM
ร้อนมาก
ร้อนมาก ร้อนนี่คืออะไร อากาศ <laughs> โอเค วันนี้มีคำถามถามแบบงาน FHM อ่ะ final แล้วอ่ะ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าเปรียบเหมือนท่าบนเตียงเนี่ย แต่ของเราอ่ะ มันต้องเป็นท่าไหนอ่ะ
ท่าตีลังกาสามยอดนะคะ
โอ้โหตีลังกาสามยอด
ใช่ค่ะ
มันเป็นยังไงอ่ะ
มันคล้ายๆแบบตีลังกาอะไรอย่างเงี้ยสามครั้งก็เสร็จพอดีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ยหมุนตัวลงมาก่อนสามรอบ
ใช่ค่ะใช่แล้ว
แล้วเหมือนจะเสร็จ
ใช่แล้วค่ะ
สวิงลิงโก้อะไรกันเลยอะ
ใช่ค่ะ
ท่าเผ็ดมาก <laughs> ของเราล่ะของเราอ่ะ
ท่าไหนดีนะ ลงไปนอนโพสสวยๆนั่งขา360องศา
อ๋อเหรอเอามีโพสสวยๆก่อนด้วย โอ้โหแล้วฉีกขา360องศา
เสร็จแล้วค่ะอะไรอย่างนี้โพสสวยๆ
<laughs> พอสิ
จบแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ
โอเคหน้าตัวหน่อย
ค่ะเมทัล 3K เลสควีนค่ะ
โอ้ย
<laughs>
แอบไปดูอยู่วันนั้น
ค่ะ
โอเควันนี้เรามาถามหน่อยว่างาน FHM เนี่ยเป็นรอบสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
final แล้วใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ถ้าเอาไปเปรียบแบบว่าเป็นเรื่องบนเตียงอ่ะ
ค่ะ
มันจะเป็นท่าไหนของเราดีอะท่าสุดท้ายแล้ว
ท่าสุดท้ายใช่ไหมคะ
เออ
สำหรับหนูนะ <laughs> เอาเรื่องจริงนะ
เอาเรื่องจริงมาคุยกัน
ก็น่าจะเป็นท่า basic ค่ะ
เบสิกธรรมดา
ใช่ คือนั่นแหละ มันสุดดีไงมันสุดดี
เพราะทำไม ธรรมดาอย่างเงี้ยเหรอ
มันก็เหมือนแบบว่าไม่รู้นะสำหรับหนูนะถ้า basic คือมันแบบ
เราอยู่เฉยๆไง
มันเหมือนแบบไม่ <laughs> ไม่ใช่มันเหมือนแบบว่า
<laughs>
แสดงความรักได้ด้วย เออแบบ
อ๋อแนบชิด
เสร็จปุ๊บกอดกันเลยเออนั่นแหละ <laughs> มันก็ดูแบบ
อ๋อโอเค แต่ปกติผู้ชายเสร็จปุ๊บลุกหนีหายไปเลยนะ
ไม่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 ของหนูไม่หนูว่าเออ <laughs> เราต้องอยู่ด้วยกันก่อน <laughs>
อ๋อ ของหนูไม่นะขวาไว้นิดนึง อ๋อ
Okay.
Let me see that booty. Let me see that booty. Let me see that booty.
Let me see that booty.
อยู่อีกหนึ่งสาวเซ็กซี่มากคนนี้
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อย
เปียโนค่ะ
แนะนำตัวเหรอโชว์หลังนี่คนนี้เขามีจุดเด่นที่ ข้างหลังก็สวยข้างหน้าด้วยข้างหน้าด้วยข้างหน้าก็
หน้าเล็ก ข้างหน้าเล็กๆ
นี่เล็กอ่ะเนี่ย
เล็กแล้วเล็กแล้ว
โอ้
พอดีมือโอเคเปล่าเออ
ย อ๋อกำลังดีใช่ไหม
กำลังดีกำลัง
โอเคโอเควันนี้มีคำถามมาถามแบบ FHM รอบ final แบบเนี้ย
ค่ะ
ถ้าเปรียบเทียบเหมือนแบบว่าเอาไปเปรียบกับแบบ เรื่องบนเตียงของเราอะ
เหรอ
ท่าสุดท้ายของเราแล้วท่าสุดท้ายที่จะเป็น finale ของเราแล้ว
เหรอ
ท่าไหนดิ
ขออยู่ข้างบนก็ได้เป็นคนชอบลุกไม่ชอบเออไม่ค่อยชอบรับเออ
อ๋อ ขออยู่ข้างบนไว้ก่อน
ใช่แล้ว
เป็นคนลุกไว้ก่อน
ใช่แล้ว
มันเป็นท่าสุดท้ายใช่ไหม
เป็นท่าสุดท้ายที่แบบ
ปกติแล้วเนี่ย
ต้องร่วมด้วยช่วยกันอะไรอย่างงี้พร้อมๆกันไปเออ
แต่ปกติ เอาที่รู้มาเนี่ยท่าข้างบนเนี่ยผู้หญิงจะไปก่อนทุกทีเลย
ไม่
จริงเหรอ
ผู้หญิงไปแต่เรามีความสามารถพิเศษเราได้นานแล้วเราก็ สามารถได้หลายครั้งเออ
Let me see that booty. Let me see that booty.
อยู่อีกสองสาว โอ้โหเรื่องกับเราจะไหลจริงๆมางานวันนี้แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะพลอยค่ะ
น้องพลอยนะ
ค่ะเมย์ค่ะ
น้องเมย์นะโอเคโอเควันนี้เป็นไงบ้างเนี่ยชุด หนาวหนาวหรือร้อนหนาวจริง
ร้อนร้อน
ร้อน
เลยต้องแบบ
นี่ยังร้อนอยู่เนี่ยนี่เหงื่อแตกมากๆนะเนี่ย
นี่น้อยชิ้นแล้วยังร้อนมากเลยค่ะแบบ
นี่ตอนนี้ผมก็ร้อนมากเนี่ยร้อนจริงๆ โอเค
ร้อนหรืออะไร
โอ้โห ไปเลิกแล้วไม่ถ่ายแล้ว โอเควันนี้เข้าคำถามหน่อยงาน FHM รอบ final แบบเนี้ยใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าเปรียบเทียบเป็นท่าบนเตียงที่มันรอบ final เหมือนกันเนี่ย สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วฝั่งนี้ก่อนท่าไหนดี
ท่าไหนดีหรอท่า doggy กัน
เอ้ยชอบหันหลังคุยกันชอบหันหลังคุยกันเนี่ย
ใช่ชอบเหรอคุยกัน
ว่าไง
บ้าพี่ที่จริงหนูก็ไม่เคยหรอก
จริงเหรอไม่เคยเลยใช่ป่ะ
ไม่เคยเลยค่ะ
แต่เมื่อกี้เรียกชื่อนี้เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะ
ใช่ไม่เคยเลยจริงๆไม่เคยไม่เคยไม่รู้จักท่าเมื่อกี้อะไรโอ้ไม่ใช่
ไม่เคยอะไร อธิบายไม่ถูกใช่ไหม
ใช่
เชื่อไหม
มองบนมองแรง
<laughs>
รอบ final เลยใช่ไหมคะ
เออใจน่าสุดท้าย
เอาเข้าเรื่องเลยกันแบบว่าคือมันจะเกรงมากมันยังไงก็ได้ขอให้เป็นฝ่ายรับอะค่ะ
อ๋อ
มันจะได้แบบฟินได้เต็มที่ไงคะ
อ๋อ
ขนาดเรียบร้อยแล้วเนี่ย
นี่เรียบร้อยจ้ะเลย
ถ้าไม่เรียบร้อยจะขนาดไหนคะถ้าไม่เรียบร้อยก็ฝ่ายรุกเลยค่ะ
โอเคแนะนำตัวหน่อย
ชื่อรถเมย์ค่ะ
น้องรถเมย์นะ
ค่ะชื่อบัวตองค่ะ
บัวตองนะโอเคสองสาวชุดดำ
ของหนูเหรอ
เออ
โอ้โห พี่
หูก่อน
หนูขอแบบ
หูก่อนหูก่อนเลยหูก่อนเลย
<laughs> เอาจริงว่าแบบตอนนี้หนูก็โสดอะนะไม่อยากจะบอกเลยว่าโสดแต่ว่า
เออ เดี๋ยวไม่ได้ถามว่าโสดหรือเปล่า
ไม่อยากบอกว่าโสดอยากบอกว่าโสดแต่ว่าแบบถ้าสุดท้ายคงจะแบบ
เออ
ขอ basic แล้วกันแต่แบบลึกๆนี่
เอ้ย ขอแบบธรรมดาแต่แบบว่าลึกๆหน่อยแนบแน่นหน่อย อะไร <laughs> รถเมย์
โยนเฉย <laughs> ก็ ขอเป็นเลขสวยๆแล้วกันเนาะ
เลขสวยๆอ๋อเอาไปจบอย่างนั้นเหรอ
<laughs>
เอาแบบอยู่ๆก็แบบเฮ้ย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 เกี่ยวเฮ้ย
เฮ้ยยังไงดีพี่
คือแบบอยู่ๆก็ไปจบเลขตัวเลขซะงั้นเลขอะไรดี78
เฮ้ย ไม่หวยไม่หวย69
69อ๋อจะมีแผน B ไหมแผน2อะไรเงี้ย
แผน B เหรอ
เออ
นั่งคุยกันไม่รู้เรื่องก็หันหลังคุยกันดีกว่า
เมื่อกี้ก็บอกหันหน้าคุยกันมันไม่รู้เรื่องไงหันหลังคุยกันดีกว่า
หันหลังคุยกันเหรอของเราเหรอ
เออ
เราเป็นผู้หญิงใจดีอ่ะเธอไม่ต้องแล้วเดี๋ยวเราทำให้แล้วกัน
Okay.
เธอนอนนิ่งๆไง เธออยู่เฉยๆไปนะเดี๋ยวเราจัดการเอง
ตาอะไรเทพธิดาเหรอ
เชฟที่ไหน
Let me see that booty.
สวัสดีค่ะ นุชค่ะ The Winner FHM Girl Next Door 2013 นะคะ
ว้า วรู้สึกว่าเป็นเกลียดเป็นเกลียดมากเลยโอ้ยเป็นเกลียด
เกลียดหรือเกลียด
ไม่ใช่เด้เป็นเกียรติเด้ท่าแบบไหน
ถ้ามันเป็น final สุดท้ายแล้วเหรอคะ สุดท้ายจริงๆ แบบว่า สุดเลยอะคะ
นี่ถึงต้องเอาไปกำเองเลยเหรอ
โอ๊ยพูดแล้วตื่นเต้นไม่กล้าออกไม่กล้าพูดออกสาธารณชนอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะเป็นท่าที่แบบว่าจับอะไรอยู่ข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก้นอยู่ข้างหลังอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
จับอะไรอยู่ข้างหน้าแล้วก้นอยู่ข้างหลัง
หาที่จับหาที่จับหาที่จับ
อ๋อหาที่จับก่อนหาที่จับยึด
หาที่จับ ยึดยึดยึดต้องมีที่ยึดท่าสุดท้ายต้องมีที่ยึดใช่ใช่เดี๋ยวลมพัดลมปลิวโอ้เดี๋ยวเซเดี๋ยวเซ
เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม อ๋อ ยืนอยู่หรือว่ายังไงอยู่
ได้หมดได้หมดยืนอยู่ก็จับได้หาที่จับอะไรเงี้ย
ได้หมดอ๋อ แต่ ต้องมีที่จับก่อนจับเสร็จแล้วกันต่อ
ต้องมีที่จับ จับเสร็จก็ปล่อยมันไป
ครับแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะเฟิร์นค่ะ
โอ้ไม่มีประโยคต่อนะ
สวัสดีค่ะเฟิร์น FHM 2014 ค่ะ
14เหรอ
อ
ปีนี้ 15ใช่ป่ะ
๋อ ใช่ค่ะ
อ๋อปีที่แล้วใช่ไหม
ท่าเฟิร์น
ท่าสุดท้ายแล้ว final
ท่าหมา ดีละท่าหมาไปเลยค่ะพี
ไม่ห่วงภาพลักษณ์กันเลยอะ
่ อ๋อไม่ห่วงแล้วช่างมัน
มาให้นี่มัน work ที่สุดแล้ว
อ๋อใช่ work สุดแล้ว
แนะนำตัวหนึ่งที
ค่ะ สวัสดีค่ะออมแอม GND ค่ะ
GND นะ
ค่ะ
วันนี้แอบมาเชียร์อยู่ น่ารักมากเลยมันจะเป็นท่าแบบไหนวันนี้ที่ไม่เป็น final ของเราแล้วอะ
final ของเราเหรอ ต้องทำท่าให้ดูไหม
ทำท่าได้ด้วยเหรอ
เดือบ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 
นี่ไม่ห่วง
เด็ดสุดแล้วท่าเนี้ยเราคือแบบว่าแอนต้องแอนเยอะๆนะไม่แอนไม่ได้
เอาเหรอ เอาเป็นยืนใช่ป่ะ
ยืนก็ได้นอนก็ได้ค่ะ
นอนก็ได้แต่แบบของท่าอย่างนี้เหรอหันหลังคุยกันว่างั้นเถอะ
ไม่ต้องพูดคือแฟนเราอ่ะไม่ต้องหันเดี๋ยวแอมหันไปเอง
Okay. Let me see that booty. Let me see that booty. Let me see that
ค่ะ สวัสดีค่ะพลอย FHM ปี 2015 นะคะ
น้องพลอยนะโอเค
สวัสดีค่ะ สุกัสค่ะ
วันนี้มีการรางวัลการันตีด้วยนี่
รางวัลการันตีได้ Popular Vote
ไม่ใช่ด้วยประเมิน
ก็ถือว่าเป็นผลตอบแทนที่เราไปจ่ายเงินเขาไง
อ๋อ
ไม่ใช่
ซื้อบัตรเติมเงินแจกอยู่อะไรอย่างงี้
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วสุดท้ายเราก็ขึ้นเองสิคะ
ขึ้นเองเลยใช่ไหมเราต้องเป็นควบคุมเองเลย
เราต้องเป็นผู้ควบคุมเพราะว่าเผื่อบางทีแบบ เขารีบไง
อ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รอก่อน
ใช่ใช่ปกติผู้ชายจะไปก่อนผู้หญิงประจำเลย
ใช่แบบไปแล้วไม่รอไงก็ไม่อยากเสียเปรียบ
เออ
จับกด
จับกด อันนี้สุดท้ายเราจะบอกอะไรกับเขาอ่ะแบบตอนสุดท้ายแล้วแบบเราใกล้แล้วใกล้แล้วเราจะสะกิดเขายังไงบอกว่าไง
จะเจ็บแล้วนะ แม่ว่าเนี่ยตอบถามเนี่ย
แม่ว่าโอเคโอเคเราล่ะ
ก็คงเปรียบเหมือนกับถ้า doggy มั้งคะ
เอ้ยหันหน้าคุยกันไม่รู้เรื่อง
ไม่ต้องหันหลังคุยกัน
หลังคุยกันนิดนึงทำไมมีขยายความนั้นนิดนึงไหม
เหมือนกับว่าเข้ารอบลึกสุดแล้ว อะไรอย่างนี้
เป็นรอบ final เหมือนกัน
ใช่ final เหมือนกันค่ะลึกสุด
มีสะกิดอะไรเขาก่อนไหมแบบว่าเฮ้ยท่านี้นะมีนิดนึงไหม
บอกก็บอกอยาก doggy อ่ะ doggy ไอ้ป้า
โอเค
Let me see that booty.
ตัวหน่อย
เฟย่าค่ะไพโอเนีย
ไอย่าไพโอเนียนะ
โบวี่ค่ะ
ไพโอเนียเย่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 อะไรท่าไหนดี
อ๋ออันนี้ต้อง doggy doggy อยู่แล้วค่ะชอบอ่ะ
เข้ามาหลังคุยกัน
ใช่ค่ะหันหลังคุยกันมันเป็นท่าแบบจะถามว่าคือเวลาเริ่มบนเตียงก็ได้ทุกท่าค่ะท่านอนท่าแหงท่าข้างหลังแบบว่ามันก็เซ็กซี่อะชอบอ่ะไปไม่เป็นเลยใช่ไหมคะ
เขาตอบมาหมดแล้วจะให้ตอบอะไรอ่ะ
รู้สึกว่าตันตั้งแต่สัมภาษณ์มานี่ตันมาก
รู้สึกว่าผู้หญิงก็น่าจะชอบท่าเดียวกันอ่ะนะเพราะมันรู้สึกว่ามันสุด มันสุดอะไร
มันสุดไหมมันสุดมันฟินสุดๆ
โอ้ยมันก็มันเหมือนกันแหละ มันเป็นเรื่อง secret ใครเขามาพูดกันเรา
อ๋อแต่นี่พูดใหญ่เลยนะ
อันนี้นิดนึงถ้าแบบยังไม่เสร็จนี่นะเอาน้ำแข็งลูบเลยค่ะคุณค่ะเอาน้ำแข็งลูบแล้วก็ใช้ปากช่วยไปจบจบ
นี่ท่า secret
หรือเปล่า
Let me see that booty.
ตัวหน่อย
ใช่ลูกหญิง FHM จะเอาใหม่ได้ไหม
ได้ไหมเอาใหม่เอาใหม่น้ำตัวใหม่
เอาใหม่
5 4 3 2กัน
ลูกหญิง FHM Girl Next Door 2015 ค่ะ
โอเค โอเคเราอะ
ค่ะตุ๊กตาค่ะ GND 2015 ค่ะ
GND 2015เหมือนกันนะ
หน้าแดงๆหน่อยนะคะพี่
ทำไมหรอ
ปัด blush on มาเยอะ
อ๋อกึมกึมฝั่งนี้ไม่แอปเลยกึมกึมมากึมกึม
ปัด blush on มาเยอะ
อ๋อเมื่อกี้อยู่แล้วก็ปัดโดยวิธีการกินเข้าไป
ปัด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 อย่างเงี้ยปัดอย่างนี้
<laughs> ท่าอะไรดี
เอาตุ๊กตาก่อนตุ๊กตาก่อน
โอ้นี่โยนเลยเขาเรียกโยนคลี่มาเลย
เขินน่ะ
เขินด้วยหรอ
เรื่องอะไรแบบนี้แบบไม่ถนัดเลย
ไม่กล้าพูดอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
ไม่ถนัดเลย
เชื่อป่ะ
ฮะเชื่อจ้ะ
ปกติแล้ว จะบอกว่าปกติแล้วไม่เคยจบที่เตียงเลยค่ะ
ไม่จบที่เตียงด้วยเริ่มที่เตียงป่ะ
ก็ใช่แต่ว่าตอนจบก็ไม่รู้จบที่ไหนแบบ
อ๋อ
ในห้องครัว
เราไปจบวันอันนี้ในครัวเรามีท่าไหมมีท่าพิเศษของเราไหมในครัวของเราเนี่ย
ก็ถ้าเป็นครัวที่ห้องใช่ไหมคะมันก็จะมีสถานที่สำหรับนะ
เออ อ๋อพอดีเลย
พอดีเลย
เหมือนสร้างมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ
อ๋อจุดเตาแก๊สแล้ว นั่งบนเตาใช่ไหมคะ
<laughs> อ๋อเหรอร้อนดี
จุดเตาแก๊สแล้วนั่งบนเตาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะ
ไม่นะโอเคเราล่ะ
ก็เอาจริงๆเหรอพี่
เอาเรื่องจริงดิ
เอาเรื่องจริงเลยเหรอ
เออ
บอกไปแล้วใครจะเชื่อไหมเนี่ย standard ค่ะ
โอ้ยเมื่อกี้ใส่เพื่อนยับเลยนะ <laughs> แต่เป็นเรื่องของ standard ทำไมอ่ะ
Standard missionary เอาพี่ทำอะไรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เออ
ด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงใช่ป่ะ
เออ
เราต้องให้ผู้ชายอยู่ข้างบน
เออ เรานอนเฉยๆเอาเปรียบหรือเปล่า
ฮะมันไม่เฉยดิ ไม่เฉยไม่เฉยหมายถึงว่าถ้าจบ
จะบอกว่า เห็นภาพเลยตอนนี้
<laughs> อยากกลับห้องแล้วใช่ไหมเนี่ย
เข้าใจไหมว่ามันเป็นท่าจบพี่เข้าใจป่ะก่อนจบจะอะไรก็แล้วแต่แต่จบมาท่า
<laughs> อ๋อ อ๋อ
basic ไง
ตอนจบนี้แบบเราตีรันฟันแทงกันมาอยู่
เออ
ตอนสุดท้ายเราขอนอน
ก็ basic ไงใช่ป่ะ
เออ
ค่ะ
แผนบีเลยผู้ชายแม่งไปก่อนแล้วยังไม่ทันไปเลยทำไงเดีย
ค่ะ ก็คือเหมือนแบบเป็นสายลับ
เออ
ก็คือโดนจับได้ก่อนภารกิจเสร็จ
ใช่แล้วทำไงดีอ่ะ
ทำไงอะคะก็ต้องแบบเราเป็นแฟนกันอะเนาะ
เออ เออ
ก็ต้องทำแบบว่า <laughs> ฉันมีความสุขฉันโอเคอะไรอย่างเงี้ย I'm okay
<laughs> happy เลยเนี่ย
happy เขามีเมื่อไงผู้ชายแบบฟอพี่แบบ fail ไหมล่ะ
เออมี
พี่ก็ fail ใช่ป่ะ
เสีย เอ้ยปกติไม่รู้เหมือนกันไงพอเสร็จก็ลุกไปแล้วไม่สนใจแล้ว
ฉันก็ต้องแบบฉันมีความสุข I'm okay เอ
โอเค happy ไป ถามจริงเรื่องจริงปะ
happy ก็มีบ้าง
Let me see that booty. Let me see that booty.
Let me see that booty. Let me see that booty.
ตอนนี้เราอยู่กับ The Winner FHM GND 2015 แล้ว เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ความรู้สึกวันนี้ก็ตื่นเต้นนะคะ แล้วก็ไม่ได้คาดฝันไว้ว่าตัวเองจะเป็น The Winner นะคะ
เหรอแบบว่าจริงเหรอตอนแรกกะว่ายังไงกะว่ามา
กะว่าก็ไม่ได้ก็แบบรอดูเพื่อนแบบยินดีกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
แอบมีเชียร์เพื่อนแบบว่าคิดว่าใครจะได้
มีหนูเชียร์นิวค่ะ
เหรออ๋อแต่หมายตัวเองแซงทางโค้งมาได้ใช่ไหมล่ะ โอเคโอเคงั้นฝากไปบอก ไปเพื่อชาวเอ็มไทยหน่อยดิ
ก็เพื่อนๆชาวเอ็มไทยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานแล้วก็เป็นกำลังใจให้เฟย่าด้วยนะคะสำหรับใครที่เป็นกำลังใจให้เฟย่ามาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ก็ขอบคุณค่ะ
ทีมเฟย่าทีมเฟย่าเราได้เห็นน้องขึ้นปก FHM แน่นอน โอเค จบแล้วกับงาน FHM GND 2015 นะครับที่ตอนนี้เราได้สาวเข้ามาสุดเซ็กซี่แล้วกับน้องเฟย่านะแบบ ทีมเฟย่าด้วย โอเคครั้งหน้าผมจะพาคุณไปเที่ยวปาร์ตี้ที่ไหนก็ที่นี่ครับเป็นเอ็มไทย ชีวิตชายและขีดจำกัดตอนนี้ขอตัวกลับบ้านเหรอ ไม่แดกต่อ
Let me see that booty bounce.